พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 3 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัย ไฟฟ้าเป็นสิ่งมีค่า เพราะกว่าจะได้มาต้องใช้พลังงานมากมายในการผลิต นอกจากนี้พลังงานบางแหล่งที่มีอยู่อย่างจำกัด เช่น ถ่านหิน น้ำมัน ถ้านำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้ามากๆ ก็อาจเกิดการขาดแคลนได้ ดังนั้นเราจึงควรใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดเพื่อช่วยประหยัดพลังงานนะครับ การเลือกใช้อุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีมาตรฐาน คุณภาพดี มีขนาดเหมาะสมกับลักษณะการใช้งาน และการปฏิบัติตามคำแนะนำการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้อง จะทำให้เราใช้ไฟฟ้าได้อย่างประหยัด ปลอดภัย และเป็นการช่วยลดการใช้ไฟฟ้าลงได้นะครับ การประหยัดไฟฟ้าหมายถึงการใช้กระแสไฟฟ้าตามความจำเป็นอย่างคุ้มค่า ซึ่งจะทำให้ปริมาณการใช้กระแสไฟฟ้าลดลง กว่าที่เคยใช้ตามสบาย เราสามารถตรวจสอบปริมาณการใช้กระแสไฟฟ้าในบ้านได้โดยดูจากมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ และนี่คือตัวอย่างการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยนะครับ หลอดไฟฟ้า 1. ใช้หลอดไฟฟ้าชนิดประหยัดพลังงาน เช่น หลอดฟลูออเรสเซนต์ หลอดตะเกียบ แทนหลอดแบบไส้ 2. ทำความสะอาดหลอดไฟฟ้าหรือโคมไฟฟ้าเป็นประจำ 3. ปิดสวิตช์หลอดไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานนะครับ พัดลม 1. เปิดเฉพาะเวลาที่จำเป็นเท่านั้น 2. ปรับระดับความเร็วของพัดลมให้เหมาะสม 3. ปิดสวิตช์และถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน โทรทัศน์ 1. ควรเปิดรายการเดียวกัน หรือเปิดเมื่อเวลาที่มีรายการที่ต้องการดู 2. ปิดโทรทัศน์ และถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อไม่มีคนดู เตารีด 1. เสื้อผ้าควรมีปริมาณพอสมควรในการรีดแต่ละครั้ง 2. พรมน้ำบนเสื้อผ้าให้ชื้นพอประมาณ 3. ปรับระดับความร้อนให้เหมาะสมกับชนิดและเนื้อผ้า 4. ถอดปลั๊กก่อนเสร็จสิ้นการรีด 2-3 นาที เพราะยังมีความร้อนเหลือพอในการรีดเสื้อผ้า ตู้เย็น 1. ตั้งตู้เย็นให้อยู่ห่างจากแหล่งความร้อน 2. ไม่ควรนำอาหารที่ยังร้อนเข้าตู้เย็นทันที 3. ไม่ควรเปิดประตูตู้เย็นบ่อยๆ หรือปล่อยให้เปิดทิ้งไว้ กระติกน้ำร้อนไฟฟ้า 1. เลือกที่ขนาดเหมาะสมกับครอบครัว 2. เติมน้ำในกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าให้อยู่ในระดับขีดที่กำหนด ไม่ปล่อยให้น้ำในกระติกน้ำร้อนแห้ง 3. ถอดปลั๊กออกทุกครั้งหลังการใช้งานนะครับ หม้อหุงข้าวไฟฟ้า 1. เลือกใช้ขนาดที่เหมาะสมกับครอบครัว 2. ถอดปลั๊กออกเมื่อข้าวสุก เครื่องซักผ้า 1. เสื้อผ้าควรมีปริมาณพอสมควรในการซักแต่ละครั้ง 2. ปรับระดับน้ำให้เหมาะสมกับปริมาณของเสื้อผ้าที่จะซัก 3. ถอดปลั๊กออกทุกครั้งหลังการใช้งาน นักเรียนครับ การเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าควรเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟ และนี่คือหน้าตาของฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 นะครับ มาดูการปฏิบัติตนในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้องและปลอดภัยกันนะครับ 1. อ่านคู่มือและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ละเอียด และปฏิบัติตาม 2. ควรเช็ดมือหรือร่างกายให้แห้งก่อนเสียบปลั๊กหรือก่อนเปิดปิดสวิตช์ไฟทุกครั้ง 3. ไม่ควรเสียบปลั๊กของเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดในเต้ารับตัวเดียวกัน 4. ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าออกจากเต้ารับทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน 5. หากพบเห็นสายไฟขาดหรือชำรุด ควรแจ้งผู้ปกครองให้ทราบทุกครั้งเพื่อเปลี่ยนสายไฟใหม่